เดินทางไกล เดินทางไกล เดินอย่างไรไปให้ถึงปลายทางเราลูกเสือชาติเชื้อวชิลาต่างมุ่งหน้ากันเดินทางไกลเดี๋ยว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 พวกเธอเข้าแถวสิเข้าแถวสิ เออตามลำดับหน่อยนี่จะไปไหนกันเนี่ย
ไปเดินทางไกลค่ะ
เดินทางไกลแต่งตัวแบบนี้เหรอ
ค่ะ
ค่ะ
นี่เขาให้เอาสัมภาระไปอันนี้มันสัมภาระ นี่เอาไปไหนหนาเนี่ยแล้วนี่ดูสิเสื้อผ้าหลุดลุ่ยหมดเลยไปอย่างเงี้ยเสียชื่อเสียงโรงเรียนหมดนะ
ค่ะ
อ่ะตอนนี้ล่ะ โอ้นี่เป็นอะไรเป็นในหมู่หรือเปล่าเป็นเป็นหัวหน้าหมู่นี่อะไรเนี่ยจะไปอยู่กี่วัน
เอ้ย เป็นในหมู่เป็นหัวหน้าหมู่ค่ะ สองวันหนึ่งคืนค่ะ
โอ้สองวันหนึ่งคืนเอาไปขนาดนี้นะเป็นเดือนก็ยังใช้ไม่หมดใครจัดให้เนี่ย
คุณแม่ค่ะ
แล้วทำไมเธอไม่จัดเอง
ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวพอเสื้อผ้าหายมานะก็ตามหากันอีกแล้วเนี่ยเอาไปนี่เอาไปนอนหรือไงเนี่ยเขามีของให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องเอาไปเยอะขนาดนี้แล้วนี่ไม่เอาอะไรไปเลยจะไปพึ่งเพื่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะไปขอนอนเพื่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ อย่าขอไปยืมตุ๊กตาหน่อยนะคะ
แล้วดูสิ แต่งเนื้อแต่งตัวนี่ป้ายชื่อก็ไม่มีแล้วจะรู้ไหมเนี่ยป้ายชื่อโรงเรียนก็ไม่มีเอาไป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 จัดแถวมาใหม่แล้วค่อยมาเจอกันใหม่ทีนึง
ได้ค่ะ
ไปขวาหันไปไปในหมู่พาไปเลยดูซิแต่งเนื้อแต่งตัวกันดูสิแม่ใช้ได้เท่าไหร่ สวัสดีครับ อ่าเราพบกันอีกครั้งนะครับในวิชานักเดินทางไกลนะครับนักเดินทางไกลตะกี้นี้พวกเราเคยเห็นตัวอย่างไปแล้วครับการแต่งตัวต่างๆเนี่ยเวลาเราจะไปเข้าค่ายอยู่ค่ายพักแรมมันจะมีอยู่วิชาหนึ่งนะครับเป็นวิชาพิเศษบังคับก็คือวิชานักเดินทางไกล นักเดินทางไกลจริงๆแล้วเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัย บี พี ละนะครับ บี พี เนี่ยได้พา ลูกเสือประมาณยี่สิบคนเนี่ยไปที่เกาะบราวซีโดยการ เดินทางไกลด้วยเรือการเดินทางไกลเนี่ยไม่จำเป็นเลยครับว่าเราจะเดินทางไกลด้วยเท้า แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเดินทางไกล จริงๆแล้วการเดินทางไกลด้วยรถก็ถือว่าเป็นการเดินทางไกลการเดินทางไกลด้วยเครื่องบินก็เป็นการเดินทางไกลการเดินทางไกลด้วยเรือก็เป็นการเดินทางไกลแต่ในวิชาบังคับเมื่อลูกเสือและเนตรนารีไปถึงค่ายแล้วเนี่ยก็จะมีวิชาบังคับในการเดินทางไกลเดินทางไกลได้ประโยชน์อย่างไร นะครับเดินทางไกลได้ประโยชน์อย่างไรได้เพื่อนเถื่อนทานงานสนุกสุขสมนะครับเดินไปเราจะได้เพื่อนเพิ่มนะครับได้เพื่อนในหมู่เดียวกันอย่างตะกี้นี่ใช่ไหมได้เพื่อนสามคนแต่ละคนก็จะมีความหลากหลายไม่เหมือนกันต่างจิตต่างใจได้เพื่อนเถื่อนทานเถื่อนทานกันอะไรคือทำงานแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสามารถนะครับอยู่กันได้ในกลุ่มใหญ่ๆได้เพื่อนเถื่อนทานงานสนุกระหว่างเดินไปก็สนุกได้เจอต้นไม้ได้เจอหมู่บ้านได้เจอสัตว์ต่างๆได้เพื่อนเถื่อนทานงานสนุกสุขสมเมื่อกลับถึงค่ายพักแรม นะครับตอนนี้เวลาเราเดินทางไกลเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเดินด้วยเท้าเราจะเดินชิดด้านไหนครับ อ่า นักเรียนคงจะทราบไปแล้วลูกเสือคงจะทราบแล้วเราจะต้องเดินชิดด้านขวาก็คือเดินสวนกับรถ นะเพราะงั้นถ้าเราเดินตามรถเนี่ยรถมาด้านหลังเราจะไม่ไม่เห็นตอนนี้เวลาเดินไปเวลาเดินไปนี่เราก็จะเจอหมู่บ้านนะครับเจอคนหลากหลายเลยคำที่เราไม่ควรใช้คือคำหยาบนะครับไออีกูมึงเนี่ยห้ามใช้แล้วก็แต่งการแต่งกายก็ต้องสุภาพเห็นไหมครับเหมือนตะกี้นี้ถ้าเสื้อผ้าหลุดลุ่ยอย่างเงี้ยเราเดินไปเนี่ยเสียชื่อเสียงโรงเรียนเราหมดเพราะงั้นเวลาเราเดินทางไกลต้องแต่งกายสุภาพ ระหว่างเดิน เราไม่สามารถที่จะต้องแวะอะไรได้เลยยกเว้นนะครับแวะตามฐานหรือตาม อาร์ ซี ที่ผู้กำกับได้บอกไว้ให้ ในเรื่องของการเข้าฐานต่างๆเราก็จะมีการเข้าฐานไม่ว่าจะเป็นฐานฐานเงื่อนเชือกฐานทดสอบกำลังใจฐานปฐมพยาบาลนะครับแล้วก็ฐานสังเกตและจดจำก็จะมีฐานต่างๆให้เราเรียนรู้ตลอดถือว่าเป็นทักษะชีวิตของนักเดินทางไกลเวลาเดินไปไปเจอมะม่วง อ่าย้อยออกมาข้างนอกเราสามารถหยิบได้ไหมครับไม่ได้เลยนะครับพี่น้องลูกเสือไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นของชาวบ้านเขานะครับเจอเซเว่นแวะได้ไหมไม่ได้เช่นเดียวกันแล้วก็แวะไม่ได้แล้วของที่เอาไปอย่างนี้เห็นไหมครับในหมูเอาไปเอาไปมากเกินไปเอาแค่นี้ก็พอนะครับเอาแค่นี้ก็พอให้รู้ว่านี่คือสัมภาระที่เราจะต้องเอาไปข้างในมีอะไรมั่งครับหนึ่งเลยขวดน้ำนี่ขวดน้ำนี่ของครูขวัญชัยก็จะเป็นนี่เห็นไหมอ่ารูป ลูกแกะเนาะลูกแกะมีเท้านะตั้งได้นะครับตั้งได้มีมีมีน้ำมีอะไรครับมีอะไรครับมีปากกา มีกระดาษจดแล้วก็มียา ประจำตัวนะครับแค่นี้พอแล้วการเดินทางไกลไม่จำเป็นต้องแบกสัมภาระสัมภาระอะไรไปเยอะแยะไปหมดนะครับก็พอเดินไปแล้วเข้าจุดนะครับเข้าจุดก็จะมีการรายงานรายงานจุดต่างๆเลยนะครับรายงานจุดต่างๆเดี๋ยวเรามาดูการรายงานจุดครับอ่าเอามาออกมาครับออกมาครับใส่หมวกให้เรียบร้อยนี่อ่า อ่านะครับแต่งตัวสองคนเอาสองคนพอสองคนพอสองคนอ่านะครับเวลามาถึงปุ๊บเวลาเดินทางไกลปุ๊บเนี่ยก็จะมีจุดการรายงานตัวอ่าเดี๋ยวอ่าคุณครูเล็กอยู่ตรงนี้ตรงนี้นี่อ่าหันหน้าตรงนี้ครับอ่านี่ต่อตรงนี้ครับถูกไหมมาถึงจุด มาถึงจุดรายงานปุ๊บเนี่ยคุณครูเล็กก็จะสั่งทั้งหมดตรงนะครับ
ทั้งหมดตรง
อ่าครูเล็กก็จะวันทยาวุฒิเพียงคนเดียวนะครับเสร็จแล้วมือลงครับผู้กำกับก็จะรับ อ่ามือลงครับครูเล็กก้าวมานะครับหนึ่งเก้าแล้วก็รายงาน
หมู่
ด
หลักลำดวนพร้อมที่จะรับการฝึกแล้วค่ะ
อ่า อ่ามือลงครับก็ก้าวกลับไป อ่ะเสร็จแล้วก็เป็นกิจกรรมของการเข้าฐานระหว่างเดินทางไกลหลังจากเสร็จสิ้นฐานเรียบร้อยปุ๊บก็จะมีการรายงานตัวออกครับ
หมู่ลำดวนตรง หมู่ลำดวนขอขอบคุณค่ะ
เห็นไหมครับว่าถ้ารายงานเข้าให้ก้าวออกมาหนึ่ง เท้านะครับหนึ่งก้าวถ้ารายงานออกไม่ต้องก้าวแล้วก็จะสั่ง
หมู่ลำดวน ขวา หัน
อ่านะครับนะครับถ้ามี มีอาวุธเพียงคนเดียวนะครับก็ให้แบกอาวุธแต่ถ้ามีอาวุธหลายๆคนก็จะคอนอาวุธหรือเฉียงอาวุธก็ได้นะครับแล้วก็สั่งเดินหน้านะครับ อ่ะ
หน้า เดิน
อ่านะครับก็ออกไปอย่างนี้อันนี้คือการเข้าฐานที่จะจัดให้ในกิจกรรมต่างๆของพวกเราเลยนะครับนะปีนี้นะปีนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เข้าค่ายครับแล้วก็ไม่ได้เดินทางไกลอย่างที่พวกเราคาดหวังไว้แต่คุณครูเชื่อได้เลยว่านะคลิปนี้นะครับการเรียนออนไลน์ครั้งนี้เนี่ยถ้าเราได้ได้ดูได้สัมผัสแล้วก็ได้เห็นนั้น เราก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ในการเดินทางไกลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพ็คของแล้วก็ไปเดินทางไกลกับคุณพ่อคุณแม่โดยการใช้รถประจำตัวรถส่วนตัวหรือการไปโดยเครื่องบินนะครับแต่อย่าลืมครับการใส่แมสครับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับในวิชานักเดินทางไกลเนี่ยเป็นวิชาภาคบังคับก็ระดับชั้นป หก นะครับระดับชั้นป หก เนี่ยเราจะต้องมีการติดวิชาบังคับนะครับครบเก้าวิชาพอครบเก้าวิชาปุ๊บพวกเราก็จะต้องได้สายยงยศนะการถักสายยงยศของลูกเสือการถักสายยงยศของ เนตรนารีแล้วก็จะมาประดับนะในในชั่วโมงลูกเสือชั่วโมงสุดท้ายหรืออาจจะทำที่ค่ายก็ได้นี่เป็นการยกตัวอย่างเสนอแนะการนะครับในวิชานักเดินทางไกลนะครับก็ในเรื่องสั้นของของชั่วโมงนี้ของนักเดินทางไกลเนี่ยเรื่องของมะม่วง มะม่วงวิเศษก็มีนักปราชญ์คนหนึ่งเนี่ยเป็นยาจกนะครับเป็นยาจกนะแล้วก็อยากจะเป็นคนรวยแล้วก็อยากเป็นคนที่มีอิทธิฤทธิ์ก็ ไปศึกษาว่าใครที่สามารถที่จะสอนวิชาพวกนี้ได้ก็ไปเจอนักพราหมณ์คนหนึ่งก็สอนวิชาเรื่องของการเสกมะม่วง ให้หอมและก็อร่อยอยู่ตลอดเวลานะครับอยู่ตลอดเวลาก็ พอตัวเองได้วิชานี้มาปุ๊บเนี่ยตัวเองก็ทำการเสกมะม่วงให้กับชาวบ้านก็กิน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 ทุกครั้งที่เสกไปก็จะบอกว่าผู้ที่สั่งสอน วิชาความรู้มานี่เป็นครูบาอาจารย์ของเขาที่สั่งสอนมา จนตัวเองนั้นร่ำรวยนะครับก็มีเจ้าชายคนหนึ่งเนี่ยอยากได้มะม่วงเนี่ยไปให้ มเหสีซึ่งแพ้ท้องได้ทานก็เป่าประกาศว่า ใครที่สามารถทำมะม่วงให้ทำมะม่วงให้หอมหวานได้เนี่ยให้เข้ามา รายงานตัวหรือถวายตัวที่พระราชวัง พราหมณ์คนนี้ก็เข้าไปนะครับแล้วก็ เสกมะม่วงหนึ่งหนึ่งถาดเนี่ยให้กับพระราชาไป ถวายพระมเหสี พระมเหสีทานไปเรื่อยๆเรื่อยๆจน จน ผู้เสกมะม่วงเนี่ยรวยล้นฟ้าเลยนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งพระราชาถามว่าเราถามจริงๆเถอะ ที่ท่านเรียนเรียนเรื่องการเสกมะม่วงเนี่ยท่านเรียนมาจากไหน นะครับ ผู้วิเศษคนนั้นไม่ยอมตอบบอกว่าเราเรียนเองรู้เองและก็ทำเอง เขาก็เลยให้เสกมะม่วงอีกครั้งหนึ่งทีนี้พอเสกอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ผู้วิเศษคนนั้นไม่สามารถเสกมะม่วงได้เลยเพราะว่าได้ ให้สัจจะวาจาไว้กับครูบาอาจารย์ว่าถ้าทุกครั้งที่เสกเสร็จจะต้องบอกว่า คนที่ให้ความรู้นั้นเป็นใครเช่นเดียวกับ พี่น้องลูกเสือและเนตรนารีถ้าผู้ใดที่ให้ความรู้กับเรานะครับก็ขอก็ขอให้พวกเรานั้นบูชาครูบูชาพ่อบูชาแม่แล้วก็รักเพื่อนนะครับในวิชานักเดินทางไกลก็คงจะสรุปได้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้พวกเรารักษาสุขภาพครับดูแลสุขภาพให้ดีครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยครับวันนี้ขอจบวิชานักเดินทางไกลไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ